สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาคาดการณ์นักเตะ Player of the Week ให้ดูกันนะฮะ ว่าจะมีแพ็คไหนนักเตะคนไหนมาบ้างครับ เรามาเริ่มรับชมได้จากคลิปนี้เลยฮะ แต่ว่าแหมใครที่รอทีมชาติเนี่ย ทีมชาติเนี่ยยังไม่มานะฮะ ทางโคนามิเนี่ยยืนยันแล้วครับว่า เป็นนักเตะฟอร์มดีในลีกนะฮะในสัปดาห์ที่แล้วครับ คนแรกครับแอนโทนีโลเปสคนนี้เซฟไป หก ครั้งครับจากลียงนะฮะ คนที่ สอง ครับอเล็กบาลเดครับ คนนี้ก็เป็นของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาด้วยฮะ ส่วนมากก็จะมานะฮะทำไปสองแอสซิสต์นะฮะ คนต่อมาฮะกองหลังจากอาร์เซนอลครับซาลิบานะฮะ คนนี้ก็ทำไป หนึ่ง ประตูนะครับ คนต่อมาเนี่ยในเกมเนี่ยยืนตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ ครับ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยแกยืนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับ ยิงไป หนึ่ง ประตูนะฮะ ตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะฮะ คนต่อมาฮะ เควินเดอบรอยครับ คนนี้คงไม่ต้องพูดเยอะฮะ มาบ่อยอยู่แล้วครับ ทำไป สอง แอสซิสต์ครับสำหรับเควินเดอบรอย คนต่อมาฮะ ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ครับ คนนี้ก็น่าสนใจครับ นิโควิลเลียมนะฮะ คนนี้ทำไป หนึ่ง ประตูนะครับ และอีกคนหนึ่งครับ เดือดทั้งในทีมชาติทั้งในสโมสรครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่ทำประตูไป หนึ่ง ประตูครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่ ranking นี่โคตรสูงครับ คนต่อมาฮะ มินามิโนะคนนี้ยิงไป หนึ่ง แล้วก็จ่ายไป หนึ่ง ครับ น่าจะมาแล้วฮะสำหรับสัปดาห์นี้ คนต่อมาฮะ นี่เลยฮะ ลาฟาซิวา คนนี้ก็ทำไปค่อนข้างดีครับ ยิงไป หนึ่ง แล้วก็แอสซิสต์ไป หนึ่ง ครับสำหรับอีกคนนะฮะ นี่เลยฮะ ซอนฮึงมินคนนี้ยิงไป สาม ครับ ไม่มาไม่ได้แล้วแหละฮะ แล้วก็คนสุดท้ายครับ ตำแหน่ง ซี เอฟ เป็นชิโร่ อิมโมเบเล่ครับ ซัดไป สอง ประตูแล้วก็จ่ายไป หนึ่ง ครับ คนนี้ครบเครื่องมากๆเลยนะฮะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แหละฮะ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ